เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมแชมปี้
เสียงดัง
Channel อีกแล้ว วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแกล้งเพื่อนของคุณ นะครับ วิธีที่หนึ่ง ลองแบบโดดกัน เราต้อง นั่นฮะเพื่อน นั่นฮะพี่ผมเดี๋ยวผมจะมาแกล้งพี่กัน แผนการชั่วร้าย บอกว่าจะขึ้นต้นไม้เนี่ย ตัดไม้ ขั้นแรกตัดไม้2บล็อกก่อนเพื่อทำเป็นบล็อกไม้ที่จริงใช้บล็อกอะไรก็ได้แต่ผมอยากใช้บล็อกไม้เพราะนี่คือ เอาชีวิตรอด ให้ต้องใช้ด้วย เอาบล็อกดินมา อุดตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปเตรียมแผนการกันเลยจุกกู้ เอามา2บล็อกดีกว่า เดี๋ยวขุดตรงนี้ ได้ละ มา ทีนี้ก็ ผลักเขาให้ไปพื้นที่หน่อย
พอรู้ข่าวว่าแม่เป็นเมียเจ้าของไร่ชา ถึงกับดีใจจนช็อก ความจริงเนี่ยน่าจะช็อกจนตายไปแล้วนะ
อย่าขยับอย่าขยับ เมื่อกี้เพื่อนผมเข้ามานะ เขาเข้ามาแล้วเขาก็คิดว่าผมไม่ทำอะไรเขา ที่จริงผมจะ เดี๋ยวผม โอ้ย คุยเขาตีผม ขังเขาก่อน
คุณแม่ก็ดี แม่คุณนายจอมทอง
อุ้ย
อยากได้เงินมากกว่าลูกผัว แม่เป็นยังไง
อย่าตีอย่าตีอย่า อย่ายอมแล้วครับยอมแล้วครับวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันเอ้ยอย่ายอมแล้วครับยอมแล้วครับ
เปลี่ยนแผนครับคุณผู้ชม
ยอมแล้วครับ
คุณผู้ชม
ยอมแล้ว
เปลี่ยนแผน
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับวิ่ง
ถึงกับเปลี่ยนแผนนะครับคุณผู้ชมมาหรอ
วิ่งวิ่ง เขาจะมาแกล้งผมครับ
ดูดิดูดิ
วิ่ง
ดูเอาอะครับ น้องผมถึงกับยอมเลยอะครับ
อย่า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 ออกไป ไอ้กะไอ้ซอมบี้โง่ไอ้ซอมบี้โง่
น้อง ผมถึงกับยอมเนี่ยครับ
โอ้ซอมบี้เข้าบ้านตายเลยเฮ้ยเจอ spider jockey พี่แมนยูแถวบ้านมี spider jockey
เจอแล้วอุ้ยทุกคนครับเจอ spider jockey
ไปฆ่ามันเลย
โอ้ oh my god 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 เมื่อกี้ผมจะตายแล้ว
ไป เฮ้ยพี่แมนยูใช้เอฟเฟกต์ล่องหนเนาะ
ไม่ได้ใช้อ้าฮะเอือ ตีผมอีกแล้วอ่ะทุกคน โอ้โห เอา
ตายยัง spider jockey ตายแล้วฮะ
ซอมบี้ยังไม่ตาย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
วิ่งวิ่งวิ่งขอเข้าบ้านก่อน ไปจัดการโซอะ
อุ้ย อุ้ยตีโคตร
เก็บของก่อน พี่แมนยูเข้าบ้านแล้ว
โอ้โห ทุกคนเสียซอมบี้เยอะเลยฮะ
ตอนนี้เราไม่แกล้งเขาแล้วนะฮะ
เดี๋ยวผมไปเป็นป่าให้
มาเร็วคุณ
ไม่ต้องแกล้งแล้วค่ะไม่ต้องแกล้งนะคะผมไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บเดียวขอครับที่แท่งการเจริญเติบโตก่อน ได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวผมเปิดประตูรอ
เก็บเกี่ยวแครอทเลยพี่แมนยูเก็บเกี่ยวแครอทเลย
ได้
แล้วก็ปลูกด้วยปลูกด้วย เก็บเกี่ยวข้าวด้วยมี2 อัน เก็บ ปลูกคืนแล้ว พี่แมนยู
แชมป์มันจะปลูกข้าวคืนแล้วค่ะ
เดี๋ยวฉันปักท็อตก่อนให้แสงสว่างก่อน นี่ไฟจากเหมือง พี่แมนยู พี่แมนยู ไปขุดหินให้แชมป์หน่อยสัก
มาเล่นมามาเล่นมา
พี่แมนยูเข้าไปในบ้านก่อนมาปรึกษากันเรื่องหนึ่งได้ไหมไป
เรื่องอะไรวันนี้เดินตกบันได
นะ
เอียงวันนี้
มาเร็วมาเร็วสไป มาเร็ว
สไปเดอร์กำลังบุกบ้านฉัน
ใช่ ปิด พี่แมนยูเดี๋ยวฉันขอคูณหินก่อนนะเดี๋ยวฉันต้องการหินเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้ ทำแบบมันยูได้หมด
ต้องพี่แมนยูไปขุดหินให้ฉัน11 ก้อนหน่อย
ได้
11 ก้อน
มันมีคลิปทำคลิปในคอมของเรา
เดี๋ยวหาไม้ก่อน
เดี๋ยวนี้โอ้เป็นตัวเยอะ ไป
จะคาบสติ๊กอะ ครับ คาบสติ๊กไม่ได้ เดี๋ยวฉันเอาต้นไม้มาปลูกก่อนนะ ขุด มีใยมัน ขุดหิน11ก้อนขุดหิน11ก้อนอย่ายืน AFK
11 ก้อนเลยเหรอ
ขุด ใช่เฮ้ยเดี๋ยวฉันมีให้ขุด3ก้อนฉันมีให้ขุด3ก้อนเดี๋ยวแป๊บเดียว มันอยู่ไหนอะเดี๋ยวแป๊บเดียว ขอดูก่อน
อยู่จุดปลายแล้วหรือเปล่า
ในตัวพี่แมนยูมี cobblestone ไหม
มี47
เฮ้ยมี skeleton อยู่
ว้าว
เดี๋ยว ตายโอ้ยตีทำไมซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้พี่แมนยู
ใจเย็น
ตาย
เฮ้ยได้เลย Blox Fruits มาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะ on เซิร์ฟเวอร์ค้างไว้นะครับให้น้องผมฟาร์มนะครับ
เฮ้ยขุดหิน11ก้อนแล้วไปฟาร์มไม้ให้แชมป์หน่อย
ก็มันอยู่มี cobblestone ตั้งนานแล้ว
ก็เอามาวางแล้วก็ขุดได้ พี่แมน
ก็มันขุดแล้วมันได้ cobblestone
กินอาหารซอมบี้ไปก่อน พี่แมนยูขุดหิน11ก้อนแล้วแชมป์จะตัดไม้เอง
มันอยู่วางทั้งหมดเลย
ขุดหิน11ก้อน
ให้มันกลายเป็นเหมืองนะตอนนี้ แชมป์มันอยู่จะยืน AFK แล้วแชมป์ขุดเองนะ
ไม่เอาที่
มันอยู่อัดคลิปไว้อยู่
ฉันไม่มีที่ขุด
ใช้เล่นเครื่องมันอยู่จบ เครื่องมันอยู่มา มันอยู่เกาะมาลินเล็กแชมป์
เฮ้ยวางหมดทำไม โอ้ต้องการ
ฟาร์ม บล็อกฟุตต่อ
พี่แมนยู เราพี่แมนยูฉันเจอ spider jockey กำลังจะทำร้ายพี่แมนยู
อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้มันโจมตีพี่แมนยู1 damage แล้วเลือดพี่แมนยูก็หิว แล้ววางหมดทำไม pickaxe จะพัง pickaxe ตูจะพังอยู่แล้ว
ฮะ
pickaxe ตูจะพังอยู่แล้ว
บินไปก่อนบินไปก่อน บินหนีมันก่อนใจเย็นพี่น้อง
เกิน11ก้อนแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันจะขุดให้หมดเลย พี่แมนยู เอาตัวตัวเองเข้าบ้านก่อน เอาตัวตัวเองเข้าบ้านก่อน
ได้ แชมป์ขุดให้หมดเลยนะ
ใช่
มันมีอะไร
เกิน 11ก้อนแล้วเนี่ย
ก็นั่นไงมีทรัพยากรของแชมป์ไง
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เพราะผมจะฟาร์ม Blox Fruits ต่อครับ
บายบาย ชึบ
เนี่ยแชมป์มันมีซื้อสับ
พี่มันยูกดเลิกถ่ายคลิปหน่อย กดเลิก
เอาเหรอ ทำไม่เป็นเหรอครับ